สลัด
ไม่เครียด
เพราะว่ามันจะได้ relax
ชี้
มันจะได้ relax มันจะได้
ชี้
relax
เออไปชี้ไม่เกี่ยว
ไอ้ที่ทำอย่างนี้ได้ไหม ทำให้ไม่ชีต้องเต้นนะ แล้วเสร็จแล้วเอามือนึง จับที่หู มือนึงเอาไว้ที่ด้านนี้ ดัดดึงตัวเองมา
จับที่หางด้วย มีหางให้จับไหม
เลื่อนมือมาจับตรงนี้ ยืดตัว เอาประสานมือขึ้น เอ็นตัวไปข้างหน้าเอ็นตัวไปข้างหลัง
โอ้ยหลังหัก
เอ็นมาข้างหน้า
ไม่ได้
เอ็นมาตรงๆแล้วก็วาดมือมาแล้วก็เป่าลมออกจากปากแรงๆยาวๆ หัน นวดกันเป็นรถไฟได้เลยค่ะนวดไหล่หน่อยนวดไหล่เป็นรถไฟเลย
คนก็ได้สองคนก็ได้ ไม่ได้
แม่ชี
เดือนเปลี่ยนเดือน
นั่งเลยค่ะนั่งแล้วนวดกันเลยเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาแล้วจะได้ไม่นั่นมานวดกันเลยค่ะ
วันเปลี่ยนวัน
เหมือนเดิมที่เราทำกันกิจกรรมนวดให้กันนวดคลายกัน
ไม่ นวดก็ได้ครับสามคนสามคน
มันจะเลือดมันจะได้วิ่งขึ้นสมอง
มา
จับไม่ได้งั้นพี่ก็สองคน
จำไม่ได้
ใส่เอว
สองคนสองคนเหมือนเดิม
โอ้ยนะ
ไม่ชีมาไม่ชีหันหลังมาทางโน้น ไม่ชีหันหลังมาทางโน้น นวดนวดนวดแล้วก็นวดนวดนวด นวดนวด
โอเคไหม
ชีสบาย
โอเค
พี่มุ้งมิงเคร่งเครียดเดี๋ยวพระอาจารย์มาต่อเดี๋ยวไม่ทันนะ
โอเค
นวดนวดนวดแล้วก็นวดทีนี้เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนด้าน เปลี่ยนด้านเลยนวดนวด นวดนวดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่รักหันไป
อ๋อ กำลังหัน
โอ้
ไม่
พี่เขากำลังเริ่มเลยพี่เบสพี่โบ๊ท
กำลังมันเลยอ่ะ
กำลังดีเลย
นวดนวดนวดแล้วก็นวดนวดนวดทุบหน่อยทุบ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 
ปิดเลย
โอเคหยุดนิ่ง อาจารย์มาแล้วทีนี้
ไม่ดังเลยอ่ะ
เราจะอยู่ในท่าสงบแล้วพระอาจารย์มาแล้ว
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
เป็นไงคลายบ้างไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
คลายบ้างไหม
ใช่
ห้ามอมไว้นะคลายออกมา
ยังไม่ได้อมเลยยังให้คายแล้วอ่ะ
อยากจะ ขาย พี่โอมาขายแล้ว
คาย โอ้
โอ้ เขียน
เป็นเยอะเมื่อวานที่จับเนี่ย
ขาย แนนซี่
ยังไปใคร
แนนซี่อะแนนนี่แนนนี่บอกให้ขายพี่โอม
แสดงว่า
อะไรนะบ่นไปด้วยเราไปด้วยนี่หรอ แล้วต่างชาติฟังไม่เข้าใจก็บ่น
เอาพี่ไปไหนไปนอนเหรอ
เหนียว
หมอไปนอน
หนูไม่ถนัดข้างซ้ายค่ะบ่อยลา
มันต้องเขียนเวลาหน้า มันเขียนเวลาหน้า
ให้เขียนตาราง ทั้งหมดกี่ช่องเนี่ย9ช่อง ไม่ใช่6ช่อง6ช่อง รับหน่อยเขาเอาของมาส่ง รับหน่อยที่ไหนอ่ะ เขาเอาปูนมาส่ง
ฮัลโหลค่ะ เดี๋ยวออกไม่ได้ อาจารย์ปิดตรงนี้ก่อนนะคะไลฟ์สด ฮัลโหลค่ะ
วันนี้วันที่ปีนี้ปีที่เท่าไหร่
2024 2024
เดี๋ยวเอาใคร ใครวันเกิดผ่านไปแล้ว ใครวันเกิดผ่านไปแล้วยกมือขึ้น สอง ถ้าวันเกิดผ่านไปแล้วนะใช้2024ถ้าวันเกิดยังไม่ผ่านใครยังวันเกิดยังไม่ผ่านเดือนพฤศจิกาเดือน
ทันวะ
มิถุนาเดือนกันยาเดือนไหนธันวาเดือนไหน
ครับเดือนธันวา
ให้ใช้2003 2203ถ้าผ่านแล้วอันนี้ผ่านแล้วนะ อันนี้ผ่านวันเกิดไปแล้วอันนี้ยังไม่ผ่าน
2
โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่ เป็นเดือนอะไรเดือนอะไร เดือนมิถุนา
มิถุนา
วันที่เท่าไหร่
10 20วันนี้
เมื่อวาน19วันนี้20โอเค พี่เลี้ยงอยู่ไหนพี่เลี้ยงขอดูปีจีนให้หน่อย อันนี้ก็เหมือนกันถ้าใครผ่านไปแล้วนะก็ใช้2024ถ้าตรุษจีนนะใครวันเกิดตรุษจีนผ่านไปแล้วหรือว่าเนี่ยถ้าเป็น2ถ้าใครยังไม่ผ่านก็ใช้อะไรนะ
จะตีก็อยู่วันที่
ใช้อะไร2023ถ้าใครเป็นเดือนมกราเนี่ยอาจจะตรงนี้เป็นอะไรนะ20024อันนี้เป็น2003นะเพราะว่าเดือน12ยังไม่ถึง
อาจารย์เอา วันที่20นี้เดือน6ใช่ไหมฮะ
เดือน6ใช่ใช่
ปีจีนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เราปีจีน เดือนนี้เดือน5ไม่ใช่ นี่เดือน5เดี๋ยวนะ ให้ดูให้หน่อยดิเดือน5วันที่เท่าไหร่ โกตุ้ย
ปี
เดือน5วันที่เท่าไหร่เอ๊ะโทรศัพท์อะไรมา ขอบยัง แผ่นปูพื้นไม่เอาแล้วนะ ได้มาละเมื่อกี้สั่งไปเรียบร้อยแล้ว
วัน
พอไว้ยัง
วันที่อาจารย์ <coughs> วันที่15เดือนนะ
ที่สอบถามราคาบอกไม่เป็นไร
อาจารย์วันที่15เดือน5ครับ
วันที่15เดือน5โอเคอ้าวมันโกนหัวนี่วันนี้ ชูอีซื้ออูเลยเนี่ยจะมาต้องโกนวันนี้ เดือน5วันที่15นะ โอเคทุกคนเนี่ยต้องเหมือนกันเลยนะเนี่ยถ้าใคร วันเกิดผ่านไปแล้วก็ใช้2024ถ้าใครยังไม่ผ่านให้ใช้2023นะ
ที่ยังมาไม่ถึง2023
อันนี้ ฮะใช่ถ้ามาไม่ถึงให้ใช้023ถ้าผ่านไปแล้วก็อันนี้เอ้า แอนนาไปไหนแอนนาไม่เห็นมา ไปห้องน้ำอ้าวอยู่โน่นนะไม่เป็นไร สงสัยเปลี่ยนไปเรียนไทยละเปลี่ยนไปเรียนวิชาอะไรโอเคนี่มาใหม่เพราะว่าเขาเคยเรียนมาอยู่แต่จำไม่รู้มาทวนหรือเปล่า
ตังเงินเลย
ขอตัวอย่างสักคนหนึ่งใครจะยกตัวอย่าง
เอาหนูค่ะ
เดี๋ยวนะ
หนูอย่างเดียว
ฮะ หมูอยู่ไหน
อลิสาค่ะ
ฮะ
อลิสา
โอ้โหอลิสาไวจังเลยนะ
Gak apa-apa kan cepat.
อลิสานี่หลายรอบแล้วนะเนี่ยไม่มี ไม่มีใครยกขึ้นนะ ไม่มีใครเข้าอลิสานะเปลี่ยนมาอันนี้เปลี่ยนทางนี้บ้างอะไรคุณเลยนะ คุณเม้งคุณเม้งนี่คุณเม้งคุณเม้งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ดูคุณเม้งหน่อยนะแต่มาถอดมาอยู่ตรงนี้นะจะได้เห็นชัดๆอะไรนะ19640เท่าไหร่นะ07แล้วก็อะไรนะ23ใช่ไหม23อันนี้19640 06วันที่อะไรเดือนอะไร เดือน15โอ้เดือนนี้ด้วย เพราะวันที่15มันจะสับสนหน่อยนะแต่อย่าไปสับสนนะอันนี้ของคุณเม้ง ท่องว่าพร้อมกันอย่าเพิ่งเขียนนะให้ดูอาตมาเดี๋ยวอาตมาจะให้เขียนเองถ้าเขียนไม่เป็นจะให้พี่เลี้ยงช่วยดู ดูปีให้เปลี่ยนปี ว่าตาม
ดูปีให้เปลี่ยนปี
ดูเดือนให้เปลี่ยนเดือน
ดูเดือนให้เปลี่ยนเดือน
ดูวันให้เปลี่ยนวัน
ดูวันให้เปลี่ยนวัน
เข้าใจไหมถ้าเรา คนนี้ให้เขาไปลงโน่นเลยที่ต้นอะไรน่ะ ต้นมะยมนั่นเลย โอ้มาเยอะจังเลยเนี่ย ดูปีเปลี่ยนปีดูเดือนเปลี่ยนเดือนดูวันเปลี่ยนวันพูดไวๆ
ดูปีเปลี่ยนปี ดูวันเปลี่ยนวัน ดูเดือนเปลี่ยนเดือน
โอเคโอ้ว่าไม่ทันเลยนั่นเนี่ย โอเคถ้าปีจีนก็เหมือนกัน ดูปีเปลี่ยนปีดูเดือนเปลี่ยนเดือนดูวันเปลี่ยนวันนะเราเขียนทั้งหมดข้างบน3ช่องข้างล่าง3ช่องข้างด้านนี้3ช่อง เรายกตัวอย่างคุณเม้งคุณเม้งนี่เดือน7นี่ผ่านหรือยัง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ผ่านนะแสดงว่าเราต้องใช้20อะไรนะ
23
2023อาตมาลบนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราจะงงนะ1964เราจะดูปีนี้คุณเม้งตรงอะไรแล้วก็เปลี่ยนเป็น2023แล้วก็ดึงอะไรนะ07มาใส่ตรงนี้ นะ07ตรงนี้วันที่20เท่าไหร่
23
23เราจะดูเดือน แล้วก็เอาปี1964มาใส่ตรงนี้1964แล้วก็เดือน7อันนี้เกิดเดือนอะไรนะเดือน7เราเปลี่ยนมาเป็น เดือน6เดือนมันปัจจุบันเนี่ยมิถุนาใช่ไหมแล้วก็วันที่23เหมือนเดิม อันนี้ก็19เราจะดูวันนะ ดูวันนี้1964มาเขียนตรงนี้07 07เอาดึงมาใส่ตรงนี้ แต่วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่
20
20 23เราเปลี่ยนมาเป็น20คือว่าวันปัจจุบัน
ดูวันนี้ดูวันนี้
ดูวันดูปีเปลี่ยนไปดูวันนี้ โอเคเรามาดูปีจีน1964อันนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าเดือน6ยังไม่ถึงนะตอนนี้มันเดือน5อยู่แล้วก็เอาอะไรนะ0 0 2 0 2 0 2 3ก็อันนี้06ใช่ไหม อันนี้วันที่เท่าไหร่15มาใส่ตรงนี้ อย่างงงกับวันที่15นี้นะ อันนี้19เท่าไหร่1964แล้วก็ปีจีนเดือนนี้เดือนอะไร เดือนเนี้ยเดือน6เนี่ยเดือนมิถุนานี่ตรงกับเดือน5เปลี่ยนเป็นเดือน5วันนี้15ก็มาใส่ที่เดิม อย่างงงตัวนี้หน่อยนะจะไม่ต้องงงโอเคอันนี้1964อันนี้เดือนอะไรนะ06วันนี้วันที่เท่าไหร่ ปีจีนวันนี้วันที่15แล้วก็15อันนี้วันที่20ตรงกับวันที่15แต่พอดีมันดันมาตรงกับของวันเกิดของเขาพอดีเลยเราอย่าไปงงเนอะ เข้าใจไหมไม่เข้าใจอยู่นะอ้าวแล้ว ต่อไปมาดูต่อ รถไปลงได้ไหมได้นะโอเค อันนี้2บวก0บอกอันนี้ได้เท่าไหร่7อันนี้ได้เท่าไหร่7อันนี้ได้เท่าไหร่5เป็นเท่าไหร่14รวมแล้วเท่าไหร่20 2บวก0ได้เท่าไหร่2ใช่ไหม อย่าไปบวก23นะไม่เอานะอันนี้ก็20 6 5 26บวก5เท่าไหร่31 3 1 4อันนี้20 7 2 27 28 29 29เท่าไหร่1 1 2โอเคเรามาดูปีลบ อันนี้ได้อะไร7 6 6 12บวก7ได้เท่าไหร่20นะ21ใช่ไหม12นะได้19ใช่ไหม12 13 4 5 6 7 8 9 19ตอนนี้ได้19โอเค19เป็น101อันนี้ได้20 20บวกอันนี้5 5อันนี้6 20 25 31ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า25 6 6 31นี่เท่าไหร่20แล้วก็6แล้วก็6 26บวก6ได้อะไร เงียบเลย32โอเค32 3บวก2เป็น5โอเค ตอนนี้ให้พวกเราเขียนของตัวเองเลยเอาเนี่ยตัวสีน้ำเงินเนี่ยเปลี่ยนนะแต่ตัวสีแดงๆนี่เหมือนกันถ้าใครผ่านไปแล้วให้ใช้2024เดี๋ยวจะมาลบตัวนี้หน่อยนึงเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ได้งง อันนี้2023ใครงงบอกให้พี่เลี้ยงได้นะถ้าใครผ่านไปแล้ว2024ให้เขียนของตัวเองเลยเดี๋ยวได้เลขคล้ายๆกันเราก็จะได้มาอะไรนะมาคุยมาบวกกัน ให้เวลา2 นาที พี่เลี้ยงหายไปไหนหมดอ่ะ จะได้ให้พี่เลี้ยงแนะนำหน่อย บอกไปไหมเดี๋ยวดูใครที่ไอพี่เลี้ยงไปไหนนะ คุณแอนนี่ไปไหนคุณแอนนี่ คุณเน่ มาช่วยแนะนำบอกให้หน่อย เดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้นะ ให้ดูปีเปลี่ยนปีดูเดือนเปลี่ยนเดือนดูวันเปลี่ยนวัน บอกเลยเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวปีนี้เราตกเลขอะไรเดือนนี้ตกเลขไหนวันนี้ตกเลขอะไรเดี๋ยวป้าล่าที่จะมาแล้วนะว่าเวลา 2-3 วันนี่ป้าล่าจะวงเวียนอยู่แถวโรงครัวนั่นแหละ ขายหวย วันนี้ตกเลข6ไม่ต้องไปซื้อเลยบริจาคอะไรนะหวยให้รัฐบาลรวย นี่บอกให้เขาหน่อย มาบอกดูว่าเขียนดูปีเปลี่ยนปีดูเดือนเป็นเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายใครยัง ใช่เนี่ยปีบวกปีลบดูปีดูเดือนดูวันเนี่ยไม่ต้องลบนะแล้วก็ใครไม่เข้าใจมาจะไปดู
ฮะ
ของ
<laughs> โอเค
ให้เขาบอกเสร็จแล้วให้ใครเสร็จแล้วตรวจสอบ
ใครบวกเสร็จหรือยังคะใครงงอยู่คะพี่
ไม่ได้เลย
ยัง เดี๋ยวตอนนี้หนูกำลังงงอยู่ ปีนี้ค่ะ 2024 เนาะ อันนี้เป็นวันนี้ใช่ไหมคะ วันที่ 20 เนาะ อันนี้คือปีนี้นะคะ เดือนนี้เนาะ ให้เราเนี่ย เราดูจากเลขรหัสชีวิตของเราเป็นหลัก ว่ารหัสชีวิตของเราสมมุติเนี่ย 1964 เดือน 7 อันไหนเป็นช่องว่างให้เอารหัสชีวิตของเราอะค่ะมาใส่ อย่างเช่นเป็นเดือนก่อนเนาะ 07 ใส่อย่างเงี้ย ใส่เดือนก่อน เพราะอันนี้มันปีเราใส่ปีนี้แล้ว เราใส่ปีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เนี่ยไอช่องว่างเนี่ยเลขรหัสชีวิตทั้ง ปีไทยและปีจีนเลยที่เราทำ2ช่องนะคะ เนี่ย 07 อ่ะดูตามกันนะคะ 07 ใส่ช่องนี้ ถ้าเป็น 06 ในปีลบก็ใส่ช่องนี้นะคะ อย่าเพิ่งงงเนาะ อ่ะดูอย่างนี้ก่อน 2024 เดือนมิถุนา วันที่ 20 อ่ะ เราเรียงอย่างนี้แล้วมันจะมีช่องว่าง อันนี้เป็นเดือน ใส่เดือนของวันเกิดเราไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นช่องว่าง ใส่วันเกิดของเรา และ ตรงนี้ก็เป็นช่องว่าง เพราะเราใส่เดือนนี้ไปแล้วนะคะ เราจะไล่อย่างนี้ไปก่อนเลย ไล่อย่างนี้มาก่อน ใส่ปีนี้เดือนนี้และวันนี้ก่อน และอันไหนที่เป็นช่องว่างอะค่ะ ให้เอาจากวันเดือนปีเกิดเราเนี่ยมาเติม อย่างนี้ ถ้าปีตอนนี้ช่องนี้มันเป็นปีมันว่างมันไม่มี เราก็ใส่ปีเรา ปีของเรามา ช่องนี้ว่างปี ใส่ปี ใส่ปีมา เราต้องเอาอันนี้เป็นหลักก่อน เป็นวันเป็นเดือนเนี่ยสีแดงๆเนี่ยเอาเป็นหลักก่อนเขียนไปก่อน เขียนไปก่อนทั้งสองด้านเลย เขียนไปก่อน และช่องไหนว่างเราใส่วันเดือนปีเกิดเราเนี่ยแหละ พระอาจารย์เข้าใจไหมคะ
ทำไมเป็นวันที่15ข้างล่าง
อันไหนคะ
ตรง 06 15เป็น15
นี่เหรอ อันนี้ปีจีนไง
ปีจีนของคนเกิดวันที่23แล้ว
นี่ อันนี้วันเกิดใครคะ
พี่เม้ง
พี่เม้ง เนี่ยนะ มันจะเป็น3ช่องเนาะ ปีไทย 3ช่องนี้ ปีจีน เราใส่ครบแล้ว เนี่ย ปีจีนของพี่เม้งก็เนี่ย 06 เดือน 6 อันนี้เราแบ่งก่อน อย่าไปมองรวมเดี๋ยวงง 06 วันที่ 15 อันไหนช่องว่างอ่ะ ดึงมาใส่ ดึงมาใส่ เข้าใจไหม เริ่มเข้าใจยังคะ ต้องทำสีแยกๆกันหน่อยเนาะ ใครมีปากกาแดง ถ้าไม่แยกมันงง ถ้าไม่แยกมันงงนะ อะไรคะ อันนี้7 14เนี่ย ใช่7แล้วก็เป็นรหัสชีวิตใช่ค่ะ14 15 16 17 18 9เดี๋ยวใครบอกผิดเนี่ย เดี๋ยว2024เป็น8ค่ะ คือบางคนน่ะยังไม่ถึงวันเกิดต้องเป็น2023สมมุติว่าพี่เกิดเดือนอะไร ยังไม่ถึงวันเกิดต้องบวก7 14 14 14 14 14 15 16 17 18 9อาจจะเป็น19101แต่จริงๆแล้วอ่ะดูปีนี้ไปเลยก็ได้เนี่ย8สมมุติอะบวกเป็น8เนี่ยเป็น20ดูปีนี้เลยดูปีนี้ไปเลย2024ไปเลย ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ อ่ะไม่เข้าใจตรงไหนคะมา อาจารย์ อ่ะอันนี้ ปีนี้เลย2024เขียนตัวใหญ่ๆตรงนี้ อันนี้คือเดือนอะไรเนี่ย ไม่ใช่พี่อลิสา ดูวันเปลี่ยนวันดูเดือนเปลี่ยนเดือน พี่ดูสีแดงก่อนเนาะสีแดงเนี่ยคือปีนี้ เดือนนี้ วันนี้20วันที่20มิถุนาพี่ต้องทำเป็น3ช่องนี้ก่อน ปี เดือนวัน แต่อันนี้พี่เขียน <laughs> วันเกิดเราจะเขียนยังไง24ค่ะ ไม่ต้องซีเรียส2024ไปเลย ไหนจ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่นะคือ2024ค่ะ คือเราจะดูวันนี้ เราดูเอาเราเขียนอย่างนี้ก่อน2024เดือนนี้เดือน6วันที่20เราเขียนก่อนและอันไหนเป็นช่องว่างอะคะพี่โมใส่ เดือนก็คือ01วันที่01อันไหนว่างอะเติมเข้าไป มันจะไม่งงใช่วันนี้เอาวันนี้ก่อน20เดือน6
คะ
ใช้24เลยก็ได้ค่ะ เหมือนกันไหม อันนี้อะไร7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9นี่ถูกถ้าใช้2023แต่อันนี้ก็พระอาจารย์เขานะ จ๋า
โอเค
ถูกเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นวันนี้ถูกค่ะใช่ถูกต้อง เดี๋ยวนะ ใช่05ใช่ไหมคะวันที่15เนาะ ใช่ค่ะ ถูกต้องของพี่ กุ้งพี่กุ้ง พี่กุ้งพี่กุ้งทำถูกนะคะ มาใครสงสัยมาเลยมาเดี๋ยวจะบอก ศูนย์ใช่ค่ะ02 21 21ถูกค่ะไม่ชี ใช่28ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ก็คือใครที่ยังไม่ถึงวันเกิดอ่ะใช้ปีนี้ใช้ 2023พอถึงวันเกิดแล้วปุ๊บมันขึ้น2024ใช่ใช้ได้เอาใช้ได้เราก็ดู หลังวันเกิดเราไปเลยก็ได้เราจะสมมุติว่าอยากรู้ว่าปีหน้า เรา จะเจอกับอะไรเนาะให้เปลี่ยนพศนะคะ2025อย่างเงี้ย ได้ไหมคะ ได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะงงไหมงงไหม นี่อย่าเพิ่งบางคนเขียนผิด เออ ค่ะค่ะ ปีจีนต้องเปลี่ยนด้วยนะคะปีจีนต้องเปลี่ยนด้วยนะ นี่หนูถึงบอกทริคสั้นๆเลยอ่ะให้ใส่ปีเดือนวันอย่างนี้ก่อน แล้วก็เราถึงจะช่องว่างเดือนแล้วก็ใส่ มันจะไม่งง ถ้าสมมติเรามาเขียนเรียงเรียงเงี้ยงงค่ะงงเราต้องเนี่ยใส่ช่องนี้ก่อน ใส่ช่องนี้ก่อนค่ะ และเดือนของเราเนี่ยเราเกิดเดือนอะไรเราก็เอามาใส่เดือน เนี่ยเดือน
เปลี่ยนตรงเดือน
เปลี่ยนเดือนน่ะ วันก็คือใส่วัน
โอเคอ่ะตรวจเช็คให้หน่อย
ค่ะพระอาจารย์ต่อค่ะ
ตรวจเช็คให้หน่อยใครยังไม่เข้าใจให้พี่เลี้ยงช่วยกระซิบกระซิบใครเสร็จแล้วให้พี่เลี้ยงช่วยตรวจดูหน่อย
ใช่
แม่ชีโอเคไม่ต้องดูแม่ชีเป็นพิเศษเพราะแม่ชีนี่จะอันนี้
ถูกแล้ว
อันนาโอเค Are you understand?
ค่ะ
เรียนไม่เคยเรียนหรือยังนี่เรียนยัง อ้าวเห็นไหมหลบไปอยู่ที่โน่น แล้วฟังเข้าใจไหมเมื่อกี้พี่เขาอธิบายเข้าใจไหม ดูปีเปลี่ยนตรงปี เห็นไหมดูปีเปลี่ยนตรงปีดูเดือนเปลี่ยนตรงเดือนเดือนดูวันเปลี่ยนตรงวัน ของเราเนี่ยเดือนพฤศจิกาไม่ถึงเราต้องใช้2024เฮ้ยไม่ใช่2023 203แล้วก็เดือน11ไม่ใช่เดือน11เดือน11วันที่14อันนี้ก็1997เดือน6วันที่14อันนี้ก็1997 1997เดือน 11วันที่20แล้วก็มาบวกกัน โอเคใครไม่เข้าใจยกมือค้างไว้เดี๋ยวพี่ คุณเนนซี่ แนนคุณแนนคุณแนนซี่จะไปดูใครเสร็จแล้วมองมาทางตมานี่ มาแล้วก็เสียงเบาๆหน่อยนะใครที่ยังไม่เสร็จก็เสียงเบาๆไม้กระดานตมาไปไหนไม้ชี้ตมาอยู่ตรงโน้นไม้คุย ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ธงก็ได้ จะมาเริ่มยืนปวดขาปวดหลังปวดเอวแล้ว